ประชาชนหนุนรัฐบาลอยู่ครบเทอมโพลชี้หกเดือนแรกเศรษฐาทำงานเข้าตาดี ประชาชนหนุนรัฐบาลอยู่ครบเทอมโพลชี้หกเดือนแรกเศรษฐาทำงานเข้าตาดีแนะรัฐมนตรีเร่งปั๊มผลงานตีปิ๊บช่วงที่คนส่วนใหญ่ยังให้โอกาส วันที่ สี่ มีนาคม หกสิบเจ็ด สำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเปิดผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องประเมินผลงานรัฐบาล หก เดือนกรณีศึกษาตัวอย่างประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ตัวอย่างระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคม หกสิบเจ็ด พบว่า เมื่อถามถึงรัฐมนตรีที่ประชาชนรับรู้และพอใจเรื่องแก้ปัญหาหนี้นอกระบบเมื่อตอบได้มากกว่าหนึ่งท่านพบว่าอันดับที่หนึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดห้า รองลงมาอันดับที่สองนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยร้อยละ สามสิบหกจุดศูนย์ อันดับที่สามนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ร้อยละ สามสิบสองจุดเก้า อันดับที่สี่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รมช.คลังร้อยละ ยี่สิบหกจุดศูนย์ และอันดับที่ห้านายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ตามลำดับ เมื่อถามถึงรัฐมนตรีที่ประชาชนรับรู้และพอใจเรื่องแก้ไขปัญหายาเสพติดและจัดระเบียบสังคมพบว่าอันดับแรกนายเศรษฐาร้อยละ หกสิบจุดเก้า รองลงมาอันดับที่สองนายอนุทินร้อยละ สามสิบสามจุดเก้า อันดับที่สามพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสี่ อันดับที่สี่นายภูมิธรรมร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง และอันดับที่ห้านายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม ตามลำดับ นอกจากนี้ผลสำรวจของซุปเปอร์โพลพบด้วยว่า ห้า อันดับแรกรัฐมนตรีที่ประชาชนรับรู้และพอใจเรื่องแก้ไขปัญหาปากท้องอาชีพการงานและที่ดินทำกินได้แก่นายเศรษฐาร้อยละ หกสิบห้าจุดสี่ อันดับที่สองนายภูมิธรรมร้อยละ สามสิบจุดแปด อันดับที่สามนายอนุทินร้อยละ สามสิบจุดห้า อันดับที่สี่นายวราวุฒิร้อยละ ยี่สิบหกจุดสาม และอันดับที่ห้านายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการแรงงานร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหก เมื่อสอบถามถึงระยะเวลาการให้โอกาสรัฐบาลนายเศรษฐาทำงานบริหารประเทศพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง ระบุอยู่ครบวาระรองลงมาร้อยละ สิบจุดสี่ ระบุ สาม ปีร้อยละ ห้าจุดศูนย์ ระบุ สอง ปีและร้อยละ หกจุดห้า ระบุไม่เกิน หนึ่ง ปีตามลำดับ โดยรายงานของซุปเปอร์โพลระบุว่าผลสำรวจครั้งนี้ชี้ให้เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ให้โอกาสรัฐบาลนายเศรษฐาทำงานบริหารประเทศต่อจนอยู่ครบเทอมในการประเมินผลงานรัฐบาล หก เดือนแรกและพบว่านายเศรษฐาติดอันดับหนึ่งงอในทุกโผของการประเมินตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเช่นการแก้ไขปัญหายาเสพติดการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบการแก้ไขปัญหาปากท้องอาชีพการงานและที่ดินทำกินโดยมีนายอนุทินและนายภูมิธรรมติดหนึ่งในห้าของทุกการประเมินขณะที่อันดับของรัฐมนตรีท่านอื่นๆขึ้นอยู่กับแต่ละหน้างานของการประเมินเช่นพันตำรวจเอกทวีและนายวราว ทุ อย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสังเกตว่าประชาชนยังไม่รู้จักรัฐมนตรีคนอื่นๆอีกหลายคนที่จำเป็นต้องมีการณรงค์เสริมสร้างการรับรู้ของประชาชนต่อผลงานของรัฐมนตรีแต่ละท่านในช่วงเวลาที่ประชาชนยังให้โอกาสรัฐบาลทำงานบริหารประเทศต่อไป